มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนเกิดวันพฤหัสคุณมีความสามารถ ที่ทำงานได้หลากหลายสาขาอาชีพนะคะ งานที่คุณทำช่วงนี้จะมี การขึ้นขึ้นลงลงมีปัญหาให้คุณแก้อยู่ตลอดเวลา และให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี และ ให้ระมัดระวังการถูกฟ้องร้องหรือมีคดีความ ทั้งทางแพ่งและอาญา มาจากสาเหตุที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแข่งขัน การขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจ และก็เรื่องส่วนตัว ฉะนั้นช่วงนี้ คุณละเอียดรอบคอบในเรื่องของการงานให้ดีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของ การเงิน ช่วงนี้นะคะ มีโชคด้านการเงิน มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายนะคะ ให้คุณบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนอัธยาศัยดี ทำให้มีคนรักใคร่เอ็นดูนะคะ คุณเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเอง ฉะนั้นให้คุณเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ของคุณให้มากกว่านี้นะคะ แล้วมันจะดีขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังการติดเชื้อไวรัสจากสายพันธุ์ต่างๆ ช่วงนี้ ฉะนั้นช่วงนี้ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัส